รู้ไหมคะ ลดน้ำหนักไม่กี่กิโล ก็สามารถช่วยให้น้ำตาลในเลือดลดลงได้ เพราะอะไรฟังให้จบค่ะ เวลาน้ำหนักขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีพุง ไขมันในช่องท้องจะไปเกาะที่ตับลำไส้และอวัยวะภายใน ซึ่งไขมันตรงนี้ไม่ใช่แค่เก็บพลังงาน แต่มันรบกวนการทำงานของอินซูลินโดยตรง ไขมันในช่องท้องหรือที่เรียกว่า visceral fat จะหลั่งสารอักเสบชื่อไซโตไคน์ออกมาทำให้เซลล์ในร่างกายดื้อต่ออินซูลิน อินซูลินพยายามเปิดประตูให้กลูโคสเข้าแต่เปิดไม่ออก น้ำตาลจึงค้างในเลือดก็เท่ากับว่าระดับน้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้น พอเราลดน้ำหนักไขมันที่พุงก็ลด สารอักเสบก็ลด อินซูลินก็เริ่มทำงานได้ดี ส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงเองโดยไม่ต้องเพิ่มยา แค่ลดน้ำหนัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวก็เห็นผลแล้วนะคะ โดยเฉพาะคนที่เริ่มเป็นเบาหวานหรือเริ่มดื้ออินซูลิน อย่าคิดว่าต้องลดลงทีเดียว ยี่สิบ กิโล ให้ใช้วิธีค่อยๆลด ด้วยวิธีการทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด อย่างต่อเนื่อง ถ้าอยากเข้าใจการทำ ไอ เอฟ ลดเบาหวานได้จริงมากกว่านี้ อย่าลืมกดติดตามเจี๊ยบนะคะ